สวัสดีค่ะแฟนคลับ ที่รักทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะคะรอบค่ำรอบดึกนะคะสาวดำพารวยก็มาพบปะกับแฟนคลับนะคะเวลาที่ได้ตัวเลขมานะคะก็ เอามาฝากแฟนคลับค่ะเพื่อที่จะให้แฟนคลับนั้นได้ ทราบถึงตัวเลขนะคะ วันนี้สาวดำพารวยก็ได้ตัวเลขมานะคะถ้าไม่มีตัวเลขเนี่ยสาวดำก็จะ ไม่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ อาจจะร้องเพลงหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่ายังไม่สบายอยู่นะคะ แฟนคลับจำได้ไหมคะที่สาวดำฝัน ฝันว่าพระน้องอ่ะโทรศัพท์มาหา สองคืนติดกันเลยค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าฝันแบบนั้นนะคะก็มันฝันอย่างนั้นจริงๆค่ะสาวดำก็เลยงงว่าเอ้าทำไมฝันแบบนั้น ค่ะ ทีนี้ ก็จะมาให้ท่านได้ดูเบอร์หมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของพ่อปู่สาม แปดเก้าอ่ะนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะสาวดำให้ท่านดูนะคะเผื่อท่านจะเอาเอาไปตีเป็นเอาไปตัวเลขอะเนาะมันคือเป็นแบบนี้ค่ะ สาวดำจำได้สามเก้าศูนย์เจ็ดค่ะเบอร์ของปู่เบอร์สาวดำก็สามสองหกเจ็ดนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ตัวท้ายมันเนี่ยนะคะ ฝันว่าปู่โทรหานะคะฝันว่าพระน้องโทรหานะคะ ก็มาถามว่าไปใส่บาตรหรือยังไปปล่อยปลาหรือยังอย่างเงี้ยแหละที่ท่านไปเข้าปริวาสแล้วท่านฝันแล้วท่านก็เลยโทรมา เพราะในในฝันน่ะ ฝันว่าได้รับสายแล้วก็ได้บอกท่านว่ายังไม่ได้ไปใส่ ยังไม่ได้ไปใส่บาตรจ้ายังไม่ได้ไปปล่อยปลา แล้วก็สะดุ้งตื่นนะคะ ถ้าเนี่ยหมายเลขโทรศัพท์ของของพระน้องก็จำได้ลงท้ายได้สามเก้าศูนย์เจ็ด ของสาวดำก็สามสองหกเจ็ดนะคะ นะคะก็เลยเอามาให้แฟนคลับได้ดูนะคะเผื่อท่านเอาไป หมุนเล่นก็ได้ <laughs> นะคะอ่า ทีนี้ ทีนี้ไหนล่ะไอ้ไหนล่ะตัวเดี๋ยวดูก่อนนะคะ แล้วก็ เวลาสาวดำได้เลข จากหลวงปู่หลวงพ่อที่ไหนก็สาวดำก็จะบอกนะคะ นี่คือ สาวดำเห็นว่ามันตัวใหญ่นะคะก็เลยเอามาปากกาเล็กๆมาเขียน นี่ให้ได้บอกแล้วเนาะ สาวดำก็จะไอ้ไอ้นั่นสรุปให้ ทีนี้อันนี้เป็นเลขของ ปู่สามแปดเก้านะคะ พ่อปู่ท่าน นี่อ่านี่นะอันนี้เป็นเลขของปู่สามแปดเก้านะนี่นะ เนี่ยนะคะ ปู่สามแปดเก้าสวยนะคะนามใหม่ท่านน่ะ ท่านให้มาหกศูนย์เจ็ด แล้วก็สามแปดเก้าอันนี้อันนี้เลขพ่อปู่นะคะเลขปู่สามแปดเก้าอ่ะนะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเลขของ ของพระน้องของพระน้องท่านให้ไปแล้วนะคะอันนี้ของเลขของปู่สามแปดเก้านี่มั้ง เนี่ยนะคะ สวยนะเลขสามแปดเก้า ก็ เลขสวยนะสามแปดเก้าเนี่ยเนาะ แล้ว แล้วเลข แล้วเลขเอ่อล่างท่านให้ตัวเดียวนะคะหกศูนย์เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นเลขของปู่สามแปดเก้านะ เลขล่างท่านบอกว่าหกศูนย์ตัวเดียว หกศูนย์คลอ <laughs> นะคะนี่นะคะนี่นะ มือนี้มันก็จัง ไอ้ คอยลงคอยลงแต่นี่อ่านี่นะคะ แล้วก็ แล้วนี่คือเลขคำนวณนะคะซึ่งพ่อปู่สามแปดเก้า ท่าน หัดคำนวณนะคะที่เป็นงวดแรกนะคะบนล่างนี่นะคะอ่ะงวดแรกของท่านนะคะที่ท่านไป ที่ท่านไปไปร่ำเรียนมาท่านบอกสาวดำว่าอย่างนั้นนะคะ ก็สาวดำก็พูดตรงไปเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยค่ะเป็นเป็นเลขแปดหางแต่ว่าเป็นเลขคำนวณ ท่านมาหัดหลังจากที่ไปร่ำเรียนมาท่านก็เลยมาหัดทำนี่งวดแรกค่ะ เนี่ยค่ะงวดแรกของพ่อปู่สามแปดเก้าเนี่ยนะคะเลขคำนวณปู่สามแปดเก้าลองดูนะคะลองดูค่ะไม่แน่นะงวดแรกที่ท่านหัดทำมานะคะ อันนี้ เมื่อตอนกลางวันเนี่ยสาวดำฝันน่ะนะคะ ฝันเมื่อวานนี้ นะคะ ก็ได้เอาดอกไม้ธูปเทียนผลไม้ไปไหว้ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ เสร็จแล้วก็สาวดำนอนเคลิ้มๆนอนแบบคล้ายๆว่า คล้ายๆแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะนะ ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบอะนะคะเหมือนเหมือนกับกระซิบนะแต่ว่าสาวดำว่าสาวดำฝันแต่มันเหมือนกับกระซิบ บอกสาวดำนะคะทีนี้สาวดำก็เอ๊ะเล่าให้แฟนคลับฟังดีไหมเนาะวะ ก็เลยบอกว่า สาวดำก็ไปจุดขอโชคขอลาภปู่องค์อาจญาดอกไม้แหละงวดที่แล้วท่านให้เอ่อแปด หกสามอ่ะนะคะ ท่านให้แปดหกสามแล้วก็ อีกหางนึงท่านให้อะไรนะหกสองสี่นะคะท่านคงจำได้เนาะอันนั้นน่ะทีนี้ ทีนี้ สาวดำฝันแบบนี้จะ สาวดำว่าสาวดำฝันน่ะนะคะแต่เอ๊ะสาวดำก็ยังไม่ได้หลับนี่นะมันคือแบบเคลิ้มๆอะค่ะฝันว่ามาบอกหนึ่งเจ็ดศูนย์ว่างั้น ลองดูนะคะลองดูนะคะ อ่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะเพราะว่ามีสิ่งไหนที่สาวดำนั่นก็อยากจะบอกแฟนคลับนะคะ แล้วก็เลขของอ่าปู่มีชัยอ๋อปู่ของปู่มีชัยนะคะปู่มีชัย ของพ่อปู่แม่น้ำโขงพ่อปู่แม่น้ำโขงท่านให้มา หางหางเดียวนะคะนี่ค่ะ ปู่น้ำโขงนะคะเนี่ยค่ะปู่แม่น้ำโขงให้มาหนึ่งอ่าห้าหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์หกเท่านั้นนะคะเนี่ยนะ ค่ะ อันนี้ของ นะคะของพระอาจารย์มีชัยท่านให้มานะคะงวดที่แล้วท่านให้มา ให้มาเจ็ด เอ่อให้มาห้าห้าหนึ่งเจ็ดนะคะเนี่ยค่ะของอาจารย์มีชัยให้มาแล้วเนี่ยค่ะงวดนี้ท่านให้เก้าสามหนึ่งนะคะ แล้วก็เก้าสามแล้วก็หนึ่งสามสามสามหนึ่งค่ะอันนี้ของปู่แม่น้ำโขงเนี่ยนะคะอ่ะสาวดังทำตัวดำทำตัวได้น้อยแบบนั้นเนาะ มีเลขของแม่สมุทรปราการค่ะแคปเอาไว้นะคะ ค่ะเลขแม่สมุทรปราการนะคะ อ่า อันนี้เป็นเลขของอาจารย์สมนะคะอาจารย์สมงวดที่แล้วท่านก็ให้เข้านะคะ งวดนี้ท่านให้มาหนึ่งเก้าห้าแล้วก็เจ็ด ศูนย์ห้า สองตัวให้ห้าเจ็ดหนึ่งเก้ากับหนึ่งห้าเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็อันนี้ อาจารย์พงษ์ค่ะอาจารย์พงษ์งวดที่แล้วก็ให้มาหกหนึ่งหกหนึ่งนะคะก็เข้าของท่านนะให้มาสี่หางนะ แล้วก็ งวดนี้ท่านก็ให้มาสี่หางเหมือนเดิมเจ็ดเก้าสามเก้าสี่เก้าแล้วก็หกเก้า แล้วก็ของอาจารย์อ้วนนะคะให้มาหางเดียวศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดนะคะ นะคะ ให้มาแล้วนะคะอันนี้ปู่หลวงปู่เชียงราย หลวงปู่เชียงรายให้มาแล้วนี่นะคะหลวงปู่เชียงรายค่ะ หลวงปู่เชียงรายนะคะอันนี้ สายบุญลำปางนะคะ นะคะสายบุญลำปาง นะคะ อันนี้ลุงเคปลาเผาเอาแคปไปเลยค่ะ นะคะชอบก็จัด <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> อันนี้อาจารย์บุญช่วยอ่านะคะ เทียบกันดูนะคะเทียบกันดูเอาค่ะ นี่สายบุญพัทยา ให้ประจำนะสายบุญพัทยานะคะอ่าสายบุญพัทยาให้ประจำแฟนคลับก็ดูนะคะ อ่าอันนี้ปู่สม งวดที่แล้วท่านก็ให้มาก็เข้านะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ เนี่ยท่านให้หางเดียวแบบนี้แหละค่ะอาสามเก้าสามเจ็ด เจ็ดเก้านะนะคะ อันนี้อาจารย์ภูเขียว ชัยภูมิให้มานะคะนี่ค่ะ สาวน้ำก็เขียนตามที่ท่านส่งให้นี่แหละค่ะ นะคะ เลขไม่ไม่ได้หลายตัวนะคะท่านสังเกตดูนะคะที่ให้มาน่ะนะคะ อ่าอันนี้ก็คือเลขบนล่างของอาจารย์บุญช่วยนะคะ แคปเอาไว้ค่ะดูไว้นะคะ อ่าอันนี้หลวงตาคมมาแล้วหลวงตาคม ให้นี่นะคะ หลวงตาคมให้มาจ้ะ อันนี้หลวงพ่อที่อยู่บนภูเขานะคะให้มาหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าห้าเก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ อ่าอันนี้หลวงพ่อที่ชัยภูมิ งวดที่แล้วท่านก็ให้มางวดนี้ท่านก็ให้มานะ อ่านะคะอันนี้ของอาจารย์บุญลือ ค่ะหมดแล้วค่ะ ก็บนล่างนะคะ สายบุญพัทยานะคะ อันนี้ก็แม่สมุทรปราการที่ท่านตัดมานะอันนี้ค่ะ เขียนตามที่ท่านเพิ่นส่งมาละหมดแล้วนะคะนี่แหละค่ะ นี่ก็นี่ค่ะที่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 ให้มาเมื่อกี้นี่ที่เข้า เจ็ดคนนะคะเจ็ดคนรวมทั้งแม่สมุทรปราการน่ะให้มาหมดแล้วนะคะ ให้หมดแล้วนะคะให้มาหมดแล้วแคปไว้นะคะแคปไว้ นะคะ ยังเหลือยังเหลือเลขน้องหนามเตยนะคะยังไม่รู้ ยังไม่ได้ออกไปหาน้องหนามเตยเลยค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่าดูกัน ของอาจารย์ปราณีนะคะ มีเท่านี้ค่ะนะคะของวันนี้สาวดำคงจะมีเท่านี้นะคะไม่รู้ว่าจะมีมาอีกไหม นะคะ ก็มีแต่ให้คนให้คนละหางสองหางอย่างนี้ค่ะ นะคะเนี่ยนะคะหมดหมดแล้วนะมีแค่นี้นะคะเลขที่ในงวดนี้นะคะในงวดนี้แหละค่ะเนี่ยสาวดำก็เขียนอันไหนลงแล้วสาวดำก็จะมา ไว้ รวมกันไว้ค่ะอันไหนออกแล้วสาวดำก็จะ คัดออกนะคะ งวดนี้ ทั้งหมดเจ็ดท่านที่ ที่ให้เข้างวดเมื่อกี้เนี่ยให้มาหมดทุกคนแล้วนะคะ ให้มาหมดทุกคนแล้วเนี่ยค่ะ สาวดำก็มาแยกออก เข้าหมดทุกนั่นหมดทุกคนแล้วนะ ให้หมดทุกคนแล้วเนี่ยนะ อืม หมดหมดแล้วนี่สาวดำก็เขียนละเอียดอยู่นะนี่ว่าของใคร ของใครเป็นของใครเขียนละเอียดอยู่นะเนี่ยค่ะ ตามที่แฟนคลับบอกนะคะ ทีนี้แฟนคลับบอกว่าเอาปากกา เล็กเขียนก็ได้แต่ถ่ายใกล้ๆว่ะ <laughs> นะคะถ้าเอาปากกาเมกี่เขียนตัวใหญ่ๆ ดูเหมือนหลายตัวแต่แต่มันไม่หลายตัวค่ะแต่ว่าปากกา ปากกาเมกิมันเส้นมันใหญ่มันก็เลยดูเหมือนใหญ่เนาะ นะคะ นี่ก็สาวดำก็จะได้เก็บไว้พอหวยออกมาเราจะได้รู้ว่าของหลวงพ่อไหนเข้าของอาจารย์ไหนเข้านะคะ นะคะ นะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ สำหรับแฟนคลับที่จะสั่งครีมยังเหลืออีกสี่คนนะคะเหลืออีกสี่สี่ชุดค่ะ นะคะ โอ้ขายเอแฟนคลับสั่งเยอะมากเพราะว่าสั่งไปตุนไว้เพราะว่าบางคนเอาไปสิบตลับยี่สิบตลับแป๊บเดียวหมดแล้วเหลืออยู่สี่คนนะคะ เหลือสี่คนค่ะเหลือสี่คนนะคะ แฟนคลับบอกว่าเอาให้เอาให้เห็นครีมหน่อยว่างั้น เนี่ยค่ะ อ่าให้เนี่ยนะคะนี่ครีมนะคะสี่ตลับเนี่ยนะคะ อ่า โอเคนะคะ